สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเราจะมาทำสูตร ต้มลาบปลานะครับวันนี้เราจะใช้ปลาดุกต้ม แล้วมาลาบนะครับปลา ดุกนี่นะครับ เราต้มนะครับเวลาเราต้มเราใส่ตะไคร้ กับ
หืม
กะปินะครับลงไปต้มตัวนะครับเราจะลาบ เครื่องน้ำพริกนะครับก็มี นี่เป็นพริกป่นนะครับ หรือคั่วพริกแห้งก็ได้นะครับนี่เป็นหอมแดงเอาไปเผาไฟนะครับหอมแดง นี่เป็นกระเทียมนะครับ หรือหอมขาว หอมขาวนี่ไม่ต้องเผานะครับ นี่ครับเราจะเอามันลาบ ลาบก้างมันละเอียด ลาบให้ละเอียดเลยนะครับหัวก้างมันเยอะ เดี๋ยวเขาจะ ตำน้ำพริกนะครับรอเลยนะครับ ครับขณะรอนะครับ นี่นะครับเอามาโขลกทำน้ำพริกก่อนนะครับ ต้มลาบปลานะครับ นี่นะครับเขาจะโขลก ให้ละเอียดละเอียด นี่นะครับ เราใส่ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนะ ชีฝรั่ง
ไฟด่วนไฟ
ผักไผ่นะครับหรือผักแพรว แล้วก็สาระแหน่นะครับ ใส่ตัว นะครับ ครับ ลองโขลกน้ำพริกก่อนนะครับ ครับ โขลก เราจะทำ ปลาต้มลาบนะครับ
ต้มลาบปลาว่ะ
ต้มลาบปลาเนาะ มีไข่ครับน้ำพริกปลาต้มเนาะ
อืม เอาละ
ครับ ครับ
แล้วอ๋อ
มีน้ำซุปนิดหน่อย แล้วจะเอา เนื้อปลานะครับแต่เขาลาบไว้ ครับ ใส่น้ำซุปน้อยก็แห้งลงไปก็เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
นี่ไข่น้ำพริก
ชูรส
ใส่ชูรสหน่อยนะครับ ไข่ลาบล้นเหมือนกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยชูรสนะครับ เสร็จพิธี ชูรสนะครับ
ใส่น้ำมันนิดหน่อย
หืม
ส้มน้ำมันนิดหน่อย
อ๋อ นะครับ ปรุงลาบเสร็จแล้วเราจะมา คั่วน้ำมันให้หน่อยนะครับ เพิ่มความหอม นะครับ
พี่ใส่เกลือก่อน
ครับ
ตำพริกอะ
ฮะ
ตำพริก
ได้ใส่ ได้ใส่ เราจะมาส้มน้ำมันให้นะครับ <laughs> หรือว่ามาคั่วน้ำมัน
ก็
เพิ่มความหอม ครับ ต้ม เนี่ยเหรอ ลาบป๋า
ต้มลาบป๋า
ต้มลาบป๋านะครับ ต้มน้ำมันให้หน่อย หอมขึ้นมาแหมหน่อยนะครับ พอแล้วเนาะ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมดูนะครับ ครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ต้มลาบป๋า <laughs> เป็นสูตรใหม่ ส้มน้ำมันให้กำนะครับ นี่ผักกับ ผักแว่น มะเขือนะครับ แตงกวานะครับ หรือบักแตงนะครับ เราจะชิมดูนะครับ กับข้าวเหนียวเนาะ
มาให้ฟัง
เออ ตัวมันเนี่ยเออ
ครับ
นี่ก็ป้าเฮ้ย ไปอยู่กับมัน
กินกับข้าวเหนียว
ของมันน่ะอ่อน เฮ้ย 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 เออ จะไปอยู่กับมันอ่ะ ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันเถอะ มาบ้านลุงนี่นะ ปล่อยไปตามภาษาของมันเถอะละอ่อน มันจะเล่นหยังปล่อยมันเล่นไปเลย จ้างมัน ปล่อยมัน เออ
นี่ผักแว่นนะครับ
จิ้มอ่ะ จิ้มอ่ะ จิ้มอ่ะ
สุดยอด ครับ ลองมาทำดูนะครับ ง่ายๆ
กวาดเนอะ กวาดเฮือนเนอะ
ครับ ขอกินแล้วครับ
ครับ ลองมาทำดูนะครับ ต้มลาบป๋า เอา เดี๋ยวอัน นี่แขกจิ้มหน่อย แขกกำลังมาแอ่ว มาหาหมอ เอา แขกมาจิ้มหน่อยเหรอ ต้มลาบป๋า
ไม่กวาดออก
อ้าว เดี๋ยวให้แขกชิมหน่อยนะครับ แขกกำลังมาถึง นี่เป็นอาจารย์นะครับ สอนคอมพิวเตอร์
ใส่หน่อยครับ ใส่ยอดนิดหน่อย
เออ
สุดยอดครับ
อาจารย์ นี่ตัวน้อย
ฟันธงด้วยลูกผม บ้านกับฟันคอเลย
ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอก ก็เอาสูตรต้มลาบป๋านะครับ มาฝาก ก็อร่อยไปแบบนะครับ มันหอมตอนที่เฮาไปส้มน้ำมัน ไปคั่วน้ำมันนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็อร่อยครับผม เป็นไงพ่องครับ ชอบก่อครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ ให้กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามกันกับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยัง